ฝนตกมานิดนึงค่ะ แล้วก็ฟ้าเปิดแบบว่า
Ça va, ça saigne pas, c'est bon.
Faut couper, faut couper.
Non, non, faut pas couper.
พอดียายของเด็กเขาโทรมาบอกว่าแบบ อย่าหาทำนะอะไรเงี้ยลูกเต้ายังเล็ก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะคะ เย็นนี้เราจะไปดื่มกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เด็กๆกับพ่อมัดก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วเนาะ ปู่อาบน้ำอยู่ค่ะ แม่ก็กำลังตามไปติดๆค่ะ เดี๋ยวแม่พาทุกคนไปดู บรรยากาศในงานกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียของวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นเขาก็จะคิดไอเดีย เอ๊ะเอาอะไรมาลงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นสไลเดอร์นะคะ แล้วก็มีจากุซซี่อะไรอย่างเงี้ยให้เด็กๆเล่นนะคะ ทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นเนี่ยนะคะ แล้วแต่ใครจะเล่นนะเนาะ ผู้ใหญ่ก็แอบหนาวนิดนึง เด็กๆนี่ไม่หนาวกันเลยค่ะ เอมม่าลงมาแล้ว อัญญาน่าจะไม่อยากเปียกค่ะทุกคน อัญญาไม่เล่นเหรอ อ๋อ อัญญากลัว นางไม่อยากเปียกค่ะ นางอยากเล่นแต่นางไม่อยากเปียก โอเคไหมคะ ไม่หนาวเลยเหรอ บรรยากาศโดยรอบวันนี้ค่ะ วันนี้คนเยอะกว่าเมื่อวานนะคะ เอลิปาเซลู อัญญาเขาไม่หนักค่ะ อัญญาตัวเบาก็เลยไม่ค่อยลื่น ทางนู้นทางนู้นทางนู้นค่ะ ทางนู้นทางนู้น ไปจากกุซี่ต่อค่ะ พี่เอมม่านี่ถ่ายไม่ทันเลยค่ะนางไวยังกะลิงเลย โอ้โห โอ้โห กูฟี่ค่ะ ตอนนี้แม่จูงกูฟี่อยู่ กูฟี่เป็นหมาของเพื่อนพ่อค่ะ ของเพื่อนสนิทพ่อเลย ทุกคนดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ สวยมากเลย ฝนตกมานิดนึงค่ะ แล้วก็ฟ้าเปิดแบบว่าสว่างเลยสวยมาก กูฟี่ อาซิอาซิโอ้โห <laughs> ดูบอกให้นั่งก็นั่ง น่ารักมากค่ะ เป็นหมาล่าสัตว์นะคะ เพื่อนปู่แกเลี้ยงไว้ล่าสัตว์อะค่ะ เขาก็จะไล่กวางไล่เก้งเงี้ยค่ะ เวลาถึงฤดูล่าสัตว์ เดือนกันยานี้ก็เป็นฤดูล่าสัตว์แล้วเนาะ กูฟี่ก็จะไปล่ากวางค่ะ คือเขาจะไล่กวางไล่เก้งให้มันเหนื่อยเงี้ยค่ะ พอหมอบอยู่ตรงไหน เขาก็จะเห่าแล้วก็เพื่อนในพรานเนี่ยก็จะก็จะไปล่าค่ะ ไม่กระโดดนะ <laughs> อย่ากระโดดนะกูฟี่นะ กระโดดขาหักเลยนะ มานี่มา กูฟี่เบียกูฟี่เดี๋ยวปะอ๋อ <laughs> ปกติหมาล่าสัตว์เขาจะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าอ่ากูฟี่เนี่ยเขาจะเขาตื่นตัวแต่เขาก็ฟังอะค่ะ กูฟี่ viens ici อาซิอาซิโอ้คนมาเรื่อยๆค่ะ แต่ฝนตก เราก็กำลังจะกลับบ้านค่ะ
Ouais, maintenant, il faut pas tarder parce qu'on va il fait froid.
อืมไปกลับบ้านกันค่ะ โอ้ยแม่แอร์ก็สะอึก อัญญา <laughs> อัญญาก็มีกระเป๋าคู่ใจค่ะทุกคน นางไม่ยอมวางเลยกระเป๋าใบนี้ Ce soir, il y a le spectacle ou pas? Ah, quelle, quelle heure?
Dix heures.
Dix heures. Ok.
Non, je pense pas.
Ouais, dix heures. Ok, merci.
Anya?
ไปเล่นน้ำมาเปียกหมดเลยค่ะ
Anya? Agnata?
อ่ะลงมาเร็วๆ ลงมา ถึงเวลานอนแล้ว เนี่ย
Allez, viens, viens, viens. Oui.
<laughs> โอ้ยสะอึกไม่หายเลยค่ะ
Agnata. Mathieu, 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 Mathieu.
มัจจิวมัจจิวป้าป้า
Papa. Papa Mathieu.
ป้าป้า มัจจิว
Papa comment? Mathieu. Bravo, เก่งมาก Maman, c'est oh, ça c'est so Mintra.
สุมินตรา
Sumintra.
Sumitra.
Sumintra.
Sumitra.
ครับ
Sumintrap.
สวัสดีครับ
Sumintrap.
เร็วๆสุมินตรา
C'est Sumintrap. B. Sumintrap.
สวัสดีครับ
Chalisa.
ชาลิซา
Chalisa.
สวัสดีครับ
Allez hop.
เล่นน้ำจนดำหมดเลยค่ะ
Tu mets dans ta poche et puis quand tu veux jouer avec.
Ouais, parce que c'est Fabienne qui lui a donné. Tu connais pas Fabienne, celle qui avait un stand là. De...
Ça, elle est venue manger la raclette là, l'autre fois.
Oui.
อยู่พังน้องเล่น
C'est bon, donne-lui comme ça.
มา
Elle prend dans les mains, Emma, Emma.
Tiens.
Voilà.
มาค่ะปูร้านก็จะไปดื่มอัปเปโค
Sinon tu peux. Non, il est trop long.
Allez, euh, grand-père, il sèche là.
Tiens, tiens.
<laughs>
J'essaie d'ouvrir cette barrière, mais on verra.
Grand-père, il sèche.
ไปแล้วค่ะ
Ouais, il s'appelle Henri-Louis. Menoir, c'est son nom de famille. C'est comme nos Zufferey.
Ok.
T'as cru que c'était son nom,
Il était mieux avec Jean Premier.
son prénom?
Non, mais j'ai cru que c'était une autre personne.
Mmh.
Quand t'as dit Henri-Louis.
Encore en arrière, hein. Non, non, il faut lui laisser les soldes. Moi, c'était des soldes. C'était c'était un domaine, si tu veux. C'était de... Je sais pas combien j'avais, quand j'avais mètres peut-être.
Non.
Alors,
Moi, je commençais ça, mais je
il m'a fait?
Oh, c'est pas trop grave.
Mais y a rien.
Ah, il a, il a un peu... <laughs> Mais ça va, ça saigne pas, c'est bon.
Faut couper, faut couper.
Tant que ça saigne.
Non, non, faut pas couper.
Si t'as trop mal, on coupe.
C'est toi qu'on doit couper. C'est toi qu'on doit couper.
T'es mal. Ok, on coupe alors.
C'est toi qu'on doit couper.
อีฟอีฟ
C'est ton fils qu'on doit couper.
หายแล้ว
Il pas, hein, il faut dire de la couper.
Non, je vais le couper avec mon couteau.
มาม่าเริ่มเจ็บหูแล้วนะ
Ouais.
Elle rigole maintenant.
Oui.
Mais non, elle met le coupable.
C'est pour voir si t'avais mal, mais t'as pas mal.
Il a, il a des trop grands pieds, ton papa, c'est pour ça.
Tu rigoles. Oui, tu rigoles. C'est que t'as pas mal. Tu vois, si je suis louche comme ça, puis que je fais comme ça, et... Et... et...
Putain, il rigole.
Quand même.
Déjà l'autre jour, Agnès.
Mais là, t'as la marque au menton, quand même. Elle était chaude, la plaque à gâteau, là. T'as pleuré, hein, je crois.
Mais comment ça se fait qu'elle
Non.
T'as pas pleuré quand tu t'es brûlé?
arrive à se griller?
Tu rigoles ou bien?
<laughs>
Tu rigoles bien.
Tu rigoles bien.
C'était chaud, non? Moi, je suis sûr que t'as pleuré quand même. Elle m'a dit que t'avais pleuré.
Et comment elle a fait pour se brûler avec la...
Demandez à elle. Tu sais pas comment elle fait.
Comment elle a fait pour se brûler avec la plaque à gâteau?
Mais parce qu'elle était, je pense, sur le bar ou je sais pas où. Grand-mère, elle lui a dit non, c'est, va regarder, c'est trop chaud. Elle a été regardée, et puis vu que c'était sur le bar, elle s'est approchée pour voir si c'était trop chaud, et ben elle s'est brûlée. C'est ça?
Elle a été touchée, quoi.
T'as pleuré?
Tu prends encore un peu? Ben.
Oui, mais encore, moi je prends pas de café.
Grand-mère, elle m'a dit que t'avais pleuré. Ouais.
Ça fait mal.
Moi, je suis en train de réfléchir, le courage, après pour
Grand-mère, elle m'a dit que t'avais pleuré.
J'ai juste fait ça.
les couper cette herbe de merde.
Ça fait plus fort que ça. Grand-mère, elle m'a dit.
Demain matin, on attaque les, les, les foins.
Je vais pas pleurer en tout cas.
R demain matin, les foins, hein.
Ouais. Faut mettre dans la bouche, pas, pas jouer avec.
Mange! Non, joue pas, mange!
C'est pas bien de jouer avec de la nourriture.
Non, là, plus au serment, non, non.
เมื่อวานนี้ค่ะ ช่องของแม่สะใภ้สวิสเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึง ห้าหมื่น ซับแล้วนะคะ แม่ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณความรักความอบอุ่นที่มอบให้เสมอมาค่ะ การฉลอง ห้าหมื่น ซับเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนไปอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยค่ะตอนแรกพ่อมัดบอกว่าจะไปกระโดดกระโดดสลิงอะค่ะ แล้วพอดียายของนิกเขาโทรมาบอกว่าแบบอย่าหาทำนะอะไรเงี้ยลูกเต้ายังเล็กก็โทรมาโวยนั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่อยากจะทำให้แกไม่สบายใจแม่ก็เลยเปลี่ยนแผนดีกว่าพ่อมัดเขาก็เลยจะพาไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวแถวลูเซิร์นแถวน้องแมวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมวิวสวยๆบนยอดเขาที่ลูเซิร์นกันนะคะ ถ้ายังไงแม่ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะสำหรับคลิปฉลอง ห้าหมื่น ซับ แต่แม่รับรองว่าจะเป็นจะเป็นคลิปที่สวยแล้วก็ถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย